จิรพน้องตัวย,า,ยนานยอมเนาะมื่อนี้เป็นอีกมือหนึ่งของวันที่สิบมือที่สองของการจาริกอีพีที่เจ็ตอนนี้เขาอยู่ตีนภูกองเขาระวางภูส,งสร้างเขาเสตไอปีนขึ้นทางนี้เนาะมื่อนี้อันนี้คือบรรยากาศว่าคือเก็บเต็นไว้แท้ เช่นเยาวตีนผูขเขานี่เนี่ยผูขเขาเนาะตะเวนกำลังสิขึ้นนะเยังสิ้นสู่บ้างนะยันบระท่านบอบว่วตีแต่ตอนนี้มันหกโมงเสาร์เนาะหกโมงเสาร์ก็เลยอาจจะบเห็นยังเนาะแต่ถ่ายบรรยากาศซืยอ,อ,องามงาม ทดสอบดส,สิโอ้โอเอ็เต็นดีเหรอนี่ต่อเมื่อคืนบนเอก เก็บบรรยากาศโอ้เก็บบรรยากาศตอนสอซาเนะเาะโอ้คุณบาแขกเก็บเต็นแล้วเก็บให้แล้มันบ่นมีหมอกเนาะแต่มันก็หนาวซื่อเย็น บรรยากาศเยี่ยมซะส่อเอนี่ยเข้มาต่อยแห้งวขนาดโอ้ก็จวดใช่วะก็เลยหกโมงเลยเนาะเยี่ยมซะส่อ,อ,อมือที่สองของการจาริกผูเขาควายผาใดายผาดังแต่ว่าทริปนี้เขากำลังอยู่ระหว่าง ตีนผู้กองเขากับผู้สร้างนี่ผู้สร้างเขตผู้สร้างก็คือฮาสิบินนี่แต่ว่าเป็นผู้สร้างได้นี่แต่ว่าเป็นเขตของก็จะหนึ่งผู้สร้างไปอีกบากลายโอ้ได้โห เทียนยังเขาจี้วะโอบรรยากาศบรรยากาศ่อานนละัน่ห้องนลอนม่แม่อียงนะครับาบ้านคนนไหนอันนั้นนนั้นบงหนอืมอหอาไม่โอ้

นี่เดียเทปผู้สร้างนี่อาหารสองที่เจาเตียมบรรยากาศเนาะบรรยากาศยามเช้ากิบแต่มีกิคกิปที่หนึ่งของวันที่สองแต่ว่าอีพีที่เจ็ดวันที่สองในการเดินทางวันที่ออ มาจาลิกแล้วนี่ก็ต้องมีโยมมาเห็ดอาหารให้ว่ามันมีอย่างเดยบรรยากาศเขาเสือจะแปลกน,นละหกโมงอลไรกันยังพาทิตย์พระท่านขึ้นอยู่หกโมงหกโมงเสาร์เอ็ดแหละ <c oughs> โอกลายเป็นสาหน่อยมกแดงวะ เออฮ่าฮ่าอ้ปกประกเปล่นจีบานเนีนมาต้องอดียนเปลยนเปยมกอู่นี่่าฮ่าฮ่้อคอต้องบอกเชื่อไหมเพราะคณะเดียแปลงจีบานเดียวแปลงสามคนถ้าแปลงก็พูดที่สองไม่ต้องทไม่ต้อง

<laughs> phong nói phần mực kéo phương nó เอ้ออย่าไป oh. ah, phương,